ปาดคือเมื่อยแท้บ่นดแม่เมื่อยก็สู้เอาเนาะสู้เอา เมื่อยก็สู้เอาแล้วแม่มันมันบ่ได้เมื่อยแบบซุมื้อดอกนะเป็นบุญนี่บ่นนสิยากนะครับยามเป็นบุญบ่ว่าเอาบ้านพักสิเฮ็ดบุญหยังนะครับก็บ่นนก็สิแล่นหน้าแล่นหลังปานนั้นของวัดมื้อไหว้ครูก็ยังส่งบ่ทันแล้วครับ มื้อวานมื้อวานนี่แม่รัฐก็มากอดบ่นนแล้วก็ไห้ ข้อยก็โอ้ยก็ถึง เดี๋ยวตนเพิ่นพร้อมเพิ่นไห้เพิ่นว่า เพิ่นไห้ว่า อัน บ่นนอัน บ่นนเอ้ยอย่าถิ่มแม่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เมื่อยพร้อมแล้วเนาะแม่ทีมครัวนี่เมื่อยอีหลีเด้แม่ตั้งแต่เปิดเปิดวงปิดวงนี่คือบ่ได้พักนำหมู่เลยคือสามร้อยหกสิบวันนี่คือเฮ็ดกับข้าวตลอดเพราะว่าถ้าปิดวงปึ๊บนี่คอนวอยเอ่อทีมซ่อมบำรุงก็อยู่บ้านพักนะครับซ่อมเขาซ่อมเวทีซ่อมนู่นนี่นั่นนะครับทีมขนก็อยู่เฮ็ดขนเฮ็ดชุดนะครับคือได้เฮ็ดกับข้าวตลอดสามร้อยหกสิบวันคือปีหนึงนี่เฮ็ดกับข้าวตลอดนะครับข่อยเบิ่งเมื่อแม่รัฐเมื่อวานนี่พอดีเอาเอาเงินอันที่อีพ่ออีแม่โอนมาอันเลี้ยงเลี้ยงเครื่องดื่มเอ่อถ้าเฮ็ดบุญลงทานนะครับ ทำบุญลงทานยี่สิบเอ็ดมิถุนาที่ผ่านมาเอ่อยี่สิบเอ็ด บอกแล้วพ่อนี่นี่ย้ายคันนี้ก่อนกุญแจอยู่ในรถนี่ โจ มีไลน์พอยีเล็กบอโทรหาเนี่ย มีไลน์พอพอเล็กบอ ทักในกลุ่มคอนวอยเร็วๆ ไปหาไอ้เต๋า เงินเงินที่เหลือจากเฮ็ดโรงทานน้ำไหว้ครูแม่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมานะครับบอนุ่นเอาไปถวายวัดกับยายสวยเมื่อวานเป็นยอดยอดคงเหลือนะครับที่เหลือจากซื้อน้ำเรียบร้อยแล้วเอาไปถวายสร้างห้องน้ำ น้ำอีกสิบแพ็คนะครับ เมื่อวานนี้ยอดรวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ บัดนี้บอนนก็เลยเอาไปให้แม่รัดแม่อันคอยสิไปท่านน้ำท่านสร้างห้องน้ำน้ำเพลินกับแม่ใหญ่ก็เลยเอาไปให้แม่แม่รัดอธิษฐานพอเราอธิษฐานจบแล้วก็ให้แม่คอยเราโอ้คอยก็เลยให้นำ อย่าทิมอย่าปากันเด้อว่าซั่นแล้วนี่แหละแม่มันผูกพันกันแล้วสิหนีจากเพิ่นก็สิ เหลือตน
ไม่มีตังค์วะ
ถึง เดี๋ยวร่วมกับข่อยก็ได้
สามร้อย
จักสอบ
สามร้อย
ฮะ
ของตังค์แม่แตนอยู่ที่ไหน
แลกมาให้ข่อย
อ่ามาแลกไหนตังค์แม่แตนแม่เอามาเมื่อกี้เนี่ย ตังค์แม่ยี่สิบก็บ่มี
ไปแลกกับพี่นิว
โอ้ยบ่ได้แลกโอนโอนไปเพิ่นเอา
เออโอนไป
ตังค์แม่แตนไปคืนเขาเนี่ย
เออ
เพราะว่าแม่เขายืมแม่หาร้อยแม่เอาเอาแค่ห้าร้อย
เออ สวัสดีเจ็ดร้อยท่านครับแม่อันที่แม่เขามาเบิงไม่นะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศหน้าสนามหน้างานนะครับหินมาลงให้ไม่แล้ว นะครับบ่จีนเด้อแม่นะครับฟ้าฝนท้องฟ้าปลอดโปร่ง ฟ้าท้อง อ้ายเดี๋ยวถ้าถ้าเพิ่นขยับรถเจ้าจังออกก็ได้ เสร็จแล้วของทุกอย่างเนี่ยคือเคลียร์ออกเบิดสนามก็เป็นซีเป็นสนามโล่งๆได้แม่นะครับก็อ่าสำหรับเบิงไลฟ์สดตื่นเช้าแล้วนะครับผู้ที่อยู่ในโรงแรมอยู่ในรีสอร์ทต่างๆนะครับกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วหรือยังบ่ทันได้กินนะครับก็มากินน้ำลูกน้ำหลานอยู่บ้านพักก็ได้เสร็จแล้วก็ ช่วงประมาณ สามสี่ โมง แล้วก็มาปูสาดพร้อมแล้วก็มาอ่าไหว้ครูบาอาจารย์พร้อมวันนี้มีหลวงพ่อเจริญ นะครับจาก วัดป่าหนองวัวซออุดรธานีนะครับ เพิ่นมาเป็น อ่า เป็นครูบาอาจารย์ยกค่ายอ้อย่อคู่ให้หัวหน้าแล้วก็ให้ลูกหลานนะครับเป็นมือแรกแหกหมานทุกปีนะครับพระอาจารย์เพิ่นซีมานะครับผู้ใดที่ยังบ่เคยเห็นอันหัวหน้าไหว้อ้อย่อคู่ของขึ้นนะครับมาเบิงนะครับมาเบิงนะครับช่วงสายๆเด้อครับหลวงพ่อเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วก็สิได้ เฮ็ดพิธีเจิมป้ายนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ หลวงพ่อเจริญนี่ลางคนก็